แม่เรือน ชื่อ เวเทหิกา พระไตรปิฎก ฉบับหลวง เล่มที่ 12 หน้าที่ 174 ดูกรภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ที่พระนครสาวัตถี นี้แหละ มีแม่เรือนคนหนึ่ง ชื่อว่า เวเทหิกา ดูกรภิกษุทั้งหลาย เกียรติศัพท์ อันงามของแม่เรือน ชื่อว่า เวเทหิกา ขจรไปแล้ว อย่างนี้ว่า แม่เรือน ชื่อว่า เวเทหิกา เป็นคนสงบเสงี่ยม อ่อนโยน เรียบร้อย ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็แม่เรือนเวเทหิกา มีทาสีชื่อ กาลี เป็นคนขยัน ไม่เกียจคร้าน จัดการงานดี ต่อมา นางกาลี ได้คิดอย่างนี้ว่า เกียรติศัพท์ อันงามของนายหญิง ของเราขจร ไปแล้วอย่างนี้ว่า แม่เรือน ชื่อว่า เวเทหิกา เป็นคนสงบเสงี่ยม อ่อนโยน เรียบร้อย ดังนี้ นายหญิงของเรา ไม่ทำความโกรธ ที่มีอยู่ภายในให้ปรากฏ หรือไม่มีความโกรธอยู่เลย หรือว่านายหญิงของเรา ไม่ทำความโกรธ ที่มีอยู่ภายในให้ปรากฏ ก็เพราะเรา จัดการงานทั้งหลายเรียบร้อยดี ไม่ใช่ไม่มีความโกรธ อย่ากระนั้นเลย จำเราจะต้อง ทดลองนายหญิงดู วันรุ่งขึ้น นางกาลิทาสี ก็แซงลุกขึ้นสาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฝ่ายแม่เรือนเวเทหิกา ก็ได้ตวาด นางกาลิทาสี ขึ้นว่า เฮ้ย อีคนใช้กาลี นางกาลี จึงขานรับว่า อะไรเจ้าขา แม่เรือนเวเทหิกาพูดว่า เฮ้ย เองเป็นอะไร จึงลุกจนสาย กาลีตอบว่า ไม่เป็นอะไรดอก เจ้าค่ะ แม่เรือนเวเทหิกา นางจึงกล่าวอีกว่า อีคนชั่วร้าย ก็เมื่อไม่เป็นอะไร ทำไมเองจึงลุกขึ้น จนสาย ดังนี้แล้ว โกรธ ขัดใจ ทำหน้าบึ้ง ดูกรภิกษุทั้งหลาย ที่นั้นนางกาลีทาสี จึงคิดว่า นายหญิงของเรา ไม่ทำความโกรธ ที่มีอยู่ในภายใน ให้ปรากฏเท่านั้น ไม่ใช่ไม่มีความโกรธ ที่ไม่ทำความโกรธ ที่มีอยู่ในภายในให้ปรากฏ ก็เพราะเรา จัดการงานทั้งหลาย เรียบร้อยดี ไม่ใช่ไม่มีความโกรธ อย่ากระนั้นเลย เราจะต้อง ทดลองนายหญิง ให้ยิ่งขึ้นไป ดูกรภิกษุทั้งหลาย ถัดจากวันนั้นมา นางกาลิทาสี จึงลุกขึ้นสายกว่านั้นอีก ครั้งนั้น แม่เรือนเวเทหิกา ก็ตวาด นางกาลิทาสี อีกว่า เฮ้ย อีคนใช้กาลี กาลีตอบว่า อะไรเล่า เจ้าค่ะ แม่เรือนเวเทหิกาพูดต่อว่า อีคนใช้ เองเป็นอะไร จึงนอนตื่นสาย นางกาลีตอบว่า ไม่เป็นอะไรดอก เจ้าค่ะ แม่เรือนเวเทหิกานางจึงกล่าวอีกว่า เฮ้ย อีคนชั่วร้าย ก็เมื่อไม่เป็นอะไร ทำไมเองจึงนอน ตื่นสายเล่า ดังนี้แล้ว โกรธ ขัดใจ แผ่เสียงด่า ด้วยถ้อยคำหยาบคาย ดูกรภิกษุทั้งหลาย ที่นั้น นางกาลิทาสี จึงคิดดังนี้ว่า นายหญิงของเรา ไม่ทำความโกรธ ที่มีอยู่ในภายในให้ปรากฏเท่านั้น ไม่ใช่ไม่มีความโกรธ ที่ไม่ทำความโกรธ ที่มีอยู่ในภายในให้ปรากฏ ก็เพราะเราจัดการงานทั้งหลายให้เรียบร้อยดี ไม่ใช่ไม่มี ความโกรธ อย่ากระนั้นเลย เราจะต้องทดลอง ให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีก ดังนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย แต่นั้นมา นางกาลิทาสี ก็ลุกขึ้นสายกว่าทุกวัน ครั้งนั้น แม่เรือนเวเทหิกา ผู้นาย ก็ร้องด่าตวาด นางกาลิทาสี อีกว่า อี กาลีตัวร้าย นางกาลีตอบว่า อะไรเล่า เจ้าค่ะ แม่เรือนเวเทหิกา นางพูดว่า อีคนใช้ เองเป็นอะไร จึงตื่นสายนักเล่า นางกาลีตอบว่า ไม่เป็นอะไรดอก เจ้าค่ะ แม่เรือนเวเทหิกา นางจึงกล่าวอีกว่า เฮ้ย อีชาติชั่ว ก็ไม่เป็นอะไร ทำไมจึงนอน ตื่นสายนักเล่า ดังนี้ แล้วโกรธจัด จึงคว้าลิ่มประตู ปาศีรษะ ปากก็ว่า กูจะทำลายหัวมึง ดูกรภิกษุทั้งหลาย คราวนั้น นางกาลิทาสี มีศีรษะแตก โลหิตไหลโสม จึงเที่ยวโพลธนา ให้บ้านใกล้เคียง ทราบว่า คุณแม่คุณพ่อทั้งหลาย เชิญดูการกระทำของคนสงบเสงี่ยม อ่อนโยน เรียบร้อยเอาเถิด ทำไม จึงทำแก่ทาสีคนเดียว อย่างนี้เล่า เพราะโกรธเคืองว่า นอนตื่นสาย จึงคว้าลิ่มประตู ปาเอาศีรษะ ปากก็ว่า กูจะทำลายหัวมึง ดังนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย แต่นั้นมา เกียรติศัพท์ อันชั่ว ของแม่เรือนเวเทหิกา ก็ขจรไป อย่างนี้ว่า แม่เรือนเวเทหิกา เป็นคนดุร้าย ไม่อ่อนโยน ไม่สงบเสงี่ยมเรียบร้อย แม้ฉันใด ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ ก็ฉันนั้น เป็นคนสงบเสงี่ยม จัดเป็นคนอ่อนโยน จัดเป็นคนเรียบร้อย จัดได้ก็เพียงชั่วเวลา ที่ยังไม่ได้กระทบ ด้วยคำอันไม่เป็นที่พอใจเท่านั้น ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อใด เธอกระทบถ้อยคำอันไม่เป็นที่พอใจเข้า ก็ยังเป็นคนสงบเสงี่ยม อ่อนโยนเรียบร้อยอยู่ได้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย เมื่อนั้นแหละ ควรถือว่าเธอ เป็นคนสงบเสงี่ยม เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนเรียบร้อยจริง ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราไม่เรียก ภิกษุรูปที่เป็นคนว่าง่าย ถึงความเป็นคนว่าง่าย เพราะเหตุได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานปัจจยะ เภสัชบริขารว่า เป็นคนว่าง่าย เลย ข้อนั้น เพราะเหตุไร ดูกรภิกษุทั้งหลาย เพราะภิกษุรูปนั้น เมื่อไม่ได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานปัจจยะ เภสัชบริขารนั้น ก็จะไม่เป็นคนว่าง่าย จะไม่ถึงความเป็นคนว่าง่ายได้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง ภิกษุรูปใดแล มาสักการะ เคารพ นอบน้อม พระธรรมอยู่ เป็นคนว่าง่าย ถึงความเป็นคนว่าง่าย เราเรียกภิกษุรูปนั้นว่า เป็นคนว่าง่าย ดังนี้ เพราะฉะนั้นแหละ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพึงศึกษา อย่างนี้ว่า เราจักเป็นผู้สักการะ เคารพ นอบน้อมพระธรรม จักเป็นผู้ว่าง่าย จักถึงความเป็นคนว่าง่าย ดังนี้